หลับหลับตื่นตื่นตื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่หลับอีกเลย
เข้านอนเร็วแต่ว่ากว่าจะหลับได้เนี่ยตีสองตีสามเป็นอย่างเงี้ยนานๆเข้าก็เลยทำให้ป่วย
ตอนนี้ผมก็อายุ หกสิบหก ปี ผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ก็มีโรคประจำตัว อย่างผมนี่ก็เป็นโรคเบาหวาน ความดัน อาการนอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่น ตื่นเที่ยงคืนตีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่หลับอีกเลย ทำให้ตอนเช้าขึ้นมานี่ไม่สดชื่นเลยในแต่ละวัน อย่างโรคความดันเบาหวานก็ยังคุมอยู่ ทานยาแล้วก็คุมอาหารได้ แต่โรคนอนไม่หลับนี่ไม่รู้จะทำยังไง
อายุเจ็ดสิบสองปี ฉี่บ่อย ถ้ามากสุดก็คือห้าครั้งต่อคืน ก็เลยเอ้ยนอนดึกซะเลยดีกว่า
คุณแม่อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ คุณแม่มีลูก สี่ คนนะคะ จะดูแล ลูกมีอะไรก็ให้ลูกก่อน จะดูแลลูกเป็นเรื่องสำคัญ ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ เลี้ยงลูกคนเดียวค่ะ เหนื่อยบางทีกลางวันก็ทำงานหนัก กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ
พออายุเราแตะสักเลขห้าปุ๊บเนี่ยก็เกิดอาการที่เรียกว่านอนไม่หลับ คือบางทีเนี่ยขวัญจะนอนหลับตั้งแต่สี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นมาอีกทีเนี่ยตีสอง แล้วก็ลากยาวไปไม่หลับเลยจนถึงเช้า หรือบางคืนเข้านอนเร็วแต่ว่ากว่าจะหลับได้เนี่ยตีสองตีสามเป็นอย่างเงี้ยนานๆเข้าก็เลยทำให้ป่วย
ก็มีเพื่อนผมแนะนำให้ทานยาจีน เป็นยาที่บำรุงจากภายใน ทำให้อาการนอนหลับของผมรู้สึกดีขึ้นมากเลย แต่ก่อนนี้ผมลุกขึ้นมาฉี่วันสามหนสี่หน ทำให้หลับไม่พอ จนตอนหลังนี่การอาการฉี่กลางคืนน้อยลง เหลือคืนละครั้ง บางคืนนี่แทบไม่ลุกมาฉี่เลย หลับสนิท และไม่มีปัญหาเรื่องการนอนอีกเลย ทำให้นอนอิ่มเต็มรู้สึกสดชื่นมาก
ก็รู้สึกว่า ดีขึ้น ตื่นทีคืน เหลือครั้งเดียวตอนตีห้า แล้วก็หลับรวดเดียวเลย กลัวเป็นโรคไตอะฮะ ไม่อยากฟอกไต ทรมานตัวเอง เสียเงินด้วย เราก็ไม่ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่ <laughs> ใครจะมาแบกเราไป
พอมาทานก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วก็หลับสบายขึ้นค่ะ
ตัวเองเนี่ยเรามาประมาณสิบวันแล้วรู้สึกเลยว่านอนหลับได้สนิทมากขึ้น หลับลึกขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้น ตื่นมาเนี่ยเราก็ไม่อ่อนเพลีย มีความสดชื่นมากขึ้นด้วย พอร่างกายเราดีจิตใจเราก็จะดีด้วยนะคะ